สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับครูยุ้ยนะคะ วันนี้ครูยุ้ยพาดูนะคะ พามาดูการจัดร้านใหม่ในการจัดโซลาร์เซลล์นะคะ การจัดหมวดหมู่ที่ลูกค้าสามารถมาดูได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเปิดไฟเนาะ เพราะว่ามาถ่ายตอนคืนนะคะ ขออภัยอย่างยิ่งนะคะ ตอนกลางวันไม่มีเวลาเนาะ นี่นะคะเป็นการโซนขายพวกอ่าของโชว์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบมีดนะคะ ใบตัดเครื่องอุปกรณ์ตัดหญ้านะคะ จะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับไฟสปอตไลท์ ไฟ ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ตอนนี้เราก็มีขายนะคะ แล้วก็ไฟข้างล่างไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟติดผนังแล้วไฟใช้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ ของร้านเรายังมีอุปกรณ์จากการไฟฟ้านะคะ ยังมีให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกซื้อได้นะคะ นี่นะคะ ไฟไล่แมงนะคะ ก็ยังมีคงยังมีอยู่นะคะ ใช้ไฟบ้านแล้วก็เป็นสปอตไลท์ใช้นี่ก็มีนะคะไอตัวนี้นะคะคือตัวกล้องวงจรปิดโดยการที่ไม่ได้ใช้ไฟนะคะ โดยใช้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ มุมนี้นะคะเป็นมุมโชว์นะคะ มุมโชว์ของที่เราจะโชว์นะคะ นี่คือไฟฟ้า ไฟฟ้าแสงอาทิตย์นะคะ ที่เป็นสปอตไลท์เนาะ ทางเข้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปลงไฟนะคะ กล่อง control กล่องควบคุมนะคะ มีหลากหลายนะคะ ส่วนนี้เป็นชุดปั๊มนะคะ ที่ไว้แปลงไฟอ่า เนี่ยเกะกะท่อนิดนึงนะคะ ท่อน้ำ ตัวนี้คือตัวแปลงไฟนะคะ มีหลากหลายนะคะ ห้า เค หก เค นะคะ มีหมดเลย ตัวนี้พวกกล่องนะคะ กล่องพวกนี้นะคะ จะเป็นการประกอบตู้โดย ช่างที่มี คุณภาพนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ในการติดตั้งนะคะ แล้วก็มีความรู้นะคะ โดยการควบคุมของครูวุฒิโซลาร์เซลล์นะคะ ครูวุฒิจากไหน ครูวุฒิก็ ท่านได้ จบนะคะ ไฟฟ้าเนาะ เป็นคนที่มีความรู้นะคะ เป็นเจ้าของร้านนะคะ เป็นบอสใหญ่เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจครูวุฒินะคะ ครูวุฒิ เพื่อการเกษตรด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นมุมเกษตร เป็นมุมอุปกรณ์การเกษตรนะคะ พร้อมอะไหล่เนาะ ตรงนี้ตัวปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำ อ่า ฉีดน้ำ น้ำเยอะอะไรเงี้ยก็เอาออกได้เนาะ เออ เรามีหมดนะคะ แล้วก็ มี เนี่ยนะคะ ลิงน้อย <laughs> นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวอะไหล่เปลี่ยนนะคะ ของ เอ่อ อะไรนะคะ เครื่องตัดหญ้าเนาะ ตรงนี้คือ อ่า ปั๊มไดโวนะคะ หลายท่านเรียกหานะคะ ยี่สิบสี่ โวลต์ค่ะ ราคากันเองนะคะ ลดได้เนาะ ตัวนี้สต็อกปั๊มค่ะ อุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับอะไหล่ มีมากมายเลยนะคะ เรามาพร้อมยินดีให้บริการนะคะ จะรับซ่อมรับดูแลนะคะ หรือลูกค้าต้องการที่จะ เอาไปเป็น ตัวแทนนะคะ หรือว่าช่างที่ เป็นช่างนะคะ ช่างซ่อมรถซ่อมซ่อมอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ก็มารับเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรได้นะคะ อย่างเช่นพวกอะไร พวกเปลี่ยนมอเตอร์ พวกเปลี่ยนเอ่อตัวสตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดเลยนะคะ เออแล้วก็พวกปั๊มเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ปั๊มของเราถ้าไม่มียี่ห้อจริงก็คือไม่ได้รับมาแน่นอน นี่คือ test ทุกรอบนะคะ แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่ในโกดังนะคะ ตอนนี้ของบางส่วนอยู่ในโกดังนะคะ เห็นโล่งๆเนี้ยมันไม่ได้มีของแค่นี้นะคะ คืออยู่ในโกดังนะคะ แล้วก็สายไฟเนี่ยนะคะ เป็นสายไฟ อย่างมีมาตรฐานค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ